สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนจะนำทุกท่านนะครับ มาเรียนรู้กระบวนการผลิต CD และ DVD กันครับ
ค่ะ หลายท่านทราบไหมคะว่ากว่าที่เราจะได้แผ่น CD และ DVD มานั้นนะคะ มีกระบวนการผลิตหลายขั้นตอนมากเลยค่ะ หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าเรามีวิธีการไร้แผ่นเหมือนอย่างที่ปัจจุบันนิยมทำกัน
จริงๆ แล้วไม่ใช่นะครับ กระบวนการผลิตของเรานั้นเน้นที่คุณภาพและได้มาตรฐานนะครับ โดยเราใช้ stamper เป็นหลัก แล้ว stamper คืออะไรและเกี่ยวข้องกับ CD และ DVD อย่างไรเชิญติดตามชมเลยครับ
อย่างที่ทราบกันดีแล้วว่า แผ่น CD และ DVD เป็นสื่อที่ใช้เก็บข้อมูลในรูปแบบดิจิทัล ซึ่งเป็นตัวเลข ศูนย์ และ หนึ่ง หมายถึงลักษณะข้อมูลว่าเป็นหลุมหรือร่องสัญญาณที่เรียกว่า pit และพื้นผิวข้อมูลที่เรียกว่า land โดยข้อมูลที่บันทึกจะจัดเรียงเป็นวงก้นหอยลักษณะหมุนออก โครงสร้างภายในของแผ่น CD และ DVD จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ชั้นข้อมูลพลาสติก พี ซี มีหน้าที่เก็บข้อมูล pit และ land ที่ได้จากการฉีดเนื้อพลาสติกไปยังแม่พิมพ์ สอง ชั้นข้อมูลโลหะอลูมิเนียม มีหน้าที่ทำให้แสงเลเซอร์ที่ยิงเข้ามา อ่านข้อมูลสะท้อนกลับไป แปลงเป็นรูปแบบข้อมูลที่เครื่องเล่นได้ สาม แลกเกอร์ มีหน้าที่เคลือบป้องกันความเสียหายของข้อมูล สี่ Label เป็นชั้นที่อยู่บนสุดใช้ในการพิมพ์ลวดลายต่างๆบนแผ่น ดังนั้น Stamper ก็คือแม่พิมพ์ต้นแบบแผ่น CD และ DVD นั่นเอง โดยมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ มี pit และ land ซึ่งเป็นรหัสข้อมูลดิจิทัลบรรจุอยู่ เพื่อเป็นต้นแบบในการผลิตแผ่น CD และ DVD เป็นจำนวนมากๆ Stamper จะมีความหนาประมาณ สามร้อย ไมครอน หรือน้ำหนักประมาณ สามสิบหกจุดแปด กรัม
ค่ะเมื่อทุกท่านทราบแล้วนะคะว่า Stamper คืออะไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เราสองคนจะนำไปชมเทคโนโลยีการผลิต Stamper กันเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ ครับเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานความสะอาดนะครับ เราสองคนจำเป็นต้องใส่เสื้อป้องกันฝุ่นนะครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นนั้นไปโดน stamper ครับ
นอกจากนั้นนะคะเราจะต้องผ่านห้องที่ทำการเป่าฝุ่นออกจากตัวเราด้วยค่ะ
ครับสำหรับเครื่องข้างหลังนี้นะครับเป็นเครื่อง Glass Cleaning Station นะครับซึ่งเราจะทำความสะอาดกระจกที่เราจะทำ stamper นะครับโดยส่วนแรกนั้นเราจะทำความสะอาดกระจกด้วยการขัดด้วยน้ำสบู่เป็นเวลา สอง นาทีนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำแผ่นกระจกที่ได้เอาไปในแช่ใน Ultrasonic Bath เป็นเวลา ห้า นาที และทำการล้างด้วยน้ำอีก สอง ครั้งครับ
ค่ะและเมื่อผ่านขั้นตอนการทำความสะอาดแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นการเคลือบโพลิเมอร์ด้วยเครื่อง Spin Coating Station อีกประมาณ สิบ นาทีค่ะ โดยเมื่อเคลือบโพลิเมอร์แล้วนะคะ แผ่นกระจกก็จะมีสีแดงตามโพลิเมอร์นั้นค่ะ โดยโพลิเมอร์นะคะจะทำหน้าที่เป็นตัวรองรับ pit และ land ซึ่งเป็นรหัสข้อมูลดิจิทัลค่ะ
ครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งครับ คือขั้นตอนการบันทึกข้อมูลลงบนแผ่นกระจกที่เคลือบด้วยโพลิเมอร์แล้ว หรือขั้นตอน Master Recording System ครับ ในการสร้าง pit และ land บนเนื้อโพลิเมอร์ครับ โดยมีแสงเลเซอร์เป็นตัวการสำคัญในการบันทึกข้อมูล โดยการ burn หรือการเผาเนื้อโพลิเมอร์ให้เป็นร่องสัญญาณครับ
ค่ะเมื่อทำการบันทึกข้อมูลแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปเข้าเครื่องอบแผ่นกระจกค่ะ หรือที่เรียกว่า Clean Room Oven นะคะ โดยจะทำการอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเป็นเวลา สิบห้า นาที หลังจากนั้นนะคะก็จะนำไปเคลือบด้วยนิกเกิลต่อไปค่ะ นี่ไงคะเครื่อง Metalizer โดยภายในเครื่องเคลือบนี้นะคะ จะเป็นระบบสุญญากาศ การที่เราจะต้องทำการเคลือบนิกเกิลนั้นนะคะ ก็เพื่อทำให้แผ่นกระจกที่เคลือบโพลิเมอร์แล้วมีตัวนำไฟฟ้า เพื่อเตรียมพร้อมที่จะชุบด้วยโลหะนิกเกิลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ครับ เหตุผลที่ต้องชุบโลหะนิกเกิลด้วยไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อให้ได้แม่พิมพ์ที่มีขนาดความหนา สามร้อย ไมครอนครับ ด้วยเครื่อง galvanic เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง สิบ นาที เราก็จะได้ stamper ออกมาครับ แต่ยังไม่เสร็จเท่านั้น เพราะว่า stamper เราจะต้องทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งเพื่อกำจัดไขมันและสิ่งสกปรกต่างๆ ซึ่งเกิดจากขั้นตอนก่อนหน้านี้ ด้วยเครื่อง electro cleaning อีก สิบห้า นาทีครับ
ค่ะและเมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการขัดและตัดแผ่น stamper ด้วยเครื่อง Back Sanding and Punch ค่ะ โดยการขัดนั้นนะคะ จะทำที่ด้านหลังของแผ่น stamper ซึ่งจะทำการขัดสองครั้งด้วยกันค่ะ คือการขัดแบบหยาบและขัดแบบละเอียดค่ะ
ครับ หลังจากผ่านการขัดมาแล้วก็จะถึงกระบวนการตัดนะครับ โดย stamper ที่เป็น CD นั้นจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางรูขนาด สามสิบสี่ มิลลิเมตร และ DVD ยี่สิบสอง มิลลิเมตรครับ
และแล้วนะคะก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการผลิตแผ่น stamper แล้วค่ะ นั่นก็คือการตรวจสอบสัญญาณโดยการใช้เครื่อง test นะคะ เพื่อหาความผิดปกติ ซึ่งหากไม่พบนะคะ เราก็จะนำเอาแผ่น stamper ที่ได้ไปใช้ในการทำการปั๊มเป็นลำดับต่อไปค่ะ
นี่ครับแผ่น stamper แม่พิมพ์ต้นแบบของ CD และ DVD ในลำดับต่อไปครับ เราจะนำท่านไปดูกระบวนการผลิตแผ่นปั๊มกันนะครับ
และเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เราไปทำความรู้จักกับแผ่นปั๊มกันก่อนเลยค่ะ
แผ่นปั๊ม คือแผ่นที่ได้จากแม่พิมพ์ โดยการฉีดเม็ดพลาสติก พี ซี ที่ละลายแล้วไปยังสแตมเปอร์ แล้วทำการบีบอัดเนื้อพลาสติกด้วยแรงดันสูงมาก เพื่อให้เกิด pit และ land บนเนื้อพลาสติก แล้วจึงเคลือบด้วยโลหะ เพื่อให้แผ่นสะท้อนแสงใช้อ่านข้อมูลบนแผ่นนั่นเอง
ครับ ตอนนี้เราสองคนอยู่ในห้องปั๊มแผ่น CD และ DVD กันแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันครับ เชิญครับคุณโน้ต
ค่ะ และนี่ก็คือเครื่องแลนโคหรือเครื่องอบเม็ดพลาสติก ซึ่งทำหน้าที่ในการอบเม็ดพลาสติก พี ซี ซึ่งเป็นเม็ดพลาสติกที่จะแปรสภาพเป็นแผ่น CD และ DVD ค่ะ นี่ไงคะ หน้าตาของเม็ดพลาสติก พี ซี จะสังเกตเห็นได้ว่ามีลักษณะที่ใสและเล็กค่ะ
ครับสำหรับหลักการทำงานของเครื่องแรงโก้นั้น ตัวมันจะดูดเม็ดพลาสติกออกจากถังเม็ดพลาสติก และอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้พลาสติกแห้งครับ
ค่ะและเมื่อผ่านขั้นตอนการอบเม็ดพลาสติกแล้วนะคะ ก็มาถึงหน้าที่ของเครื่องฉีดค่ะ โดยเครื่องฉีดนะคะ จะทำสองหน้าที่ด้วยกันคือ หนึ่ง หลอมเหลวเม็ดพลาสติก พี ซี ด้วยอุณหภูมิ สามร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปค่ะ
ครับ หน้าที่ที่สองคือการโมน หรือการ Copy ข้อมูลจากแผ่น Stamper ลง CD หรือ DVD ครับ ในการตอนการนี้เราจะนำแผ่น Stamper วางไว้หน้าโมน หลังจากนั้นจะฉีดพลาสติกเหลวเข้าไป Copy ร่องสัญญาณครับ
นี่คือเครื่อง downstream ค่ะ โดยเจ้าเครื่อง downstream มีหน้าที่ดังต่อไปนี้ เริ่มจากการเคลือบแผ่นอลูมิเนียม หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยการลงแลกเกอร์ และนำไปอบให้แห้งด้วยรังสี ยู วี ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำแผ่น CD ที่ได้ไปตรวจสอบคุณภาพสัญญาณ โดยเครื่องสแกนทางกายภาพครับ
สำหรับการสกรีนหน้าแผ่นนั้นนะคะ เรามีเครื่องสกรีน สอง แบบด้วยกันค่ะ คือเครื่อง Offset Printer และเครื่อง Silk Screen โดยเริ่มจากการรองพื้นด้วยสีขาวก่อนนะคะ แล้วนำไปอบด้วย ยู วี อีกครั้ง จากนั้นทำการสกรีนหน้าด้วยสีสี่สี ประกอบไปด้วยสีแดง สีดำ น้ำเงิน และเหลือง เพียงเท่านี้นะคะ หน้าแผ่นของเราก็จะมีภาพตามที่เราได้วางเพลทเอาไว้แล้วค่ะ
ครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพหรือ คิว ซี ครับ โดยดูว่าแผ่นมีปัญหาหรือไม่ ถ้ามีปัญหาอย่างเช่นรอยขีดข่วนก็จะคัดออกนะครับ และตามด้วยการอ่านรหัสแผ่นโดยเครื่อง ไอ ดี Code เพื่อป้องกันการปะปนกันของชิ้นงาน และหลังจากนั้นก็จะนำไป packing ครับ นี่ไงครับ สวยไหมครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือกระบวนการผลิตแผ่น CD และ DVD ค่ะ คงจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ามีขั้นตอนการผลิตอย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนคงจะต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ